สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
นันนี้
เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันคะอานา
สกาย
Sky Walk ที่จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมคะ
ใช่
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
น้องอันมากับใครบ้างคะ
มากับยายกับชี
แล้วก็ใครคะ
คุณแม่กับพ่อ
โอเค ตอนนี้เราทำอะไรอยู่คะ
เดินอยู่ค่ะ
เรากำลังจะเดินไปที่ Sky Walk ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็แอบไปชม แม่น้ำแควนิดนึง นี่ อาชิไม่กลัวเลยเห็นไหมอาชิจะตกน้ำไหม เห็นแล้วเราก็จะเดินไปที่จุดที่เราจะขึ้นไปชมวิวที่บนสะพานกันนะคะ
ค่ะ
เห็นแล้วเขาก็จะให้เราซื้อบัตรนะคะอ๋อไม่ใช่ซื้อบัตรค่ะ ซื้อค่ารองเท้า60 บาท
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มานั่งรอ นี่ถึงเวลาที่เราจะได้ขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนูกลัวนะคะ
พนักงาน เขาก็จะแจกรองเท้าค่ะลูก ตอนนี้เราก็จะต้องเอากระเป๋าไปเก็บ เพราะเขาไม่ให้เอากระเป๋าไปขึ้นนะคะ เห็นแล้วเราก็จะมาใส่รองเท้า ใส่เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะ
ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิว
แต่หนูกลัวนะคะ
อันนากลัวไหมคะ
กลัวค่ะ
ใครไม่กลัวคะ
อาชีไม่กลัว
อาชิไม่กลัวเลยวิวสวยไหมคะ
หนูกลัว ไม่ สวย
วิวสวยมากๆเลย นี่ก็จะเป็นข้างล่างนะคะ ตอนแรกก็แอบหวั่นๆนิดนึงว่าจะตกไหม
มันจะแตกไหมคะ
ไม่แตกค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
นั่นคือกระจกค่ะ
เพราะมันจะแตก
ขึ้นไปก็จะเห็นวิว รอบๆ สวยมากๆเลยค่ะ
หนูกลัวนะคะ หนูจะเกาะยังไงหนูชอบอยู่ข้างล่างค่ะ
อันนั้นโอเค โอเค นี่ก็จะเป็นภาพ ที่มองจาก บนสะพานนะคะ
ค่ะหนูกลัวนะคะ
อันนั้นก็เกาะคุณยายแน่นเลยค่ะ
แล้วสีตื้ออยู่นะคะ
เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นวิวที่เราเห็นจากบนสะพานนะคะ
สวย ค่ะ สวยมากๆเลย
สวยมากๆเลย นี่ก็จะเป็นภาพที่คุณยายถ่าย น้องอันถ่าย สวยไหมคะ
ค่ะ สวย
คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ
ค่ะ
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อาชีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าเจอกันใหม่